มือใหม่ก่อนซิ่งเกม BNB Hero ทำยังไงครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับ แล้วก็บอกวิธีการต่างๆนะครับ จากที่ ผมรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็ศึกษานะครับ แล้วก็คิดว่า dev น่าจะไปทางรูปแบบประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับเป็นรูปแบบ RPG นะ แต่ว่าจะเป็นแนว Click to Earn ซึ่งตัวเกมนะครับเขาจะให้เราเนี่ยทำการอัปเกรด แล้วก็วางแผนกลยุทธ์ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็จะมีโหมดต่างๆ เพิ่มขึ้นนะครับ และก็ยังมีส่วนเสริมต่างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในอนาคตด้วย อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะต้องทำการซื้อก่อนก็คือตัวเหรียญนะครับ BNB Hero แล้วบางคนอาจจะบอกว่าซื้อที่ไหนครับ ก็นี่ไงครับ กด buy มันก็ลิงก์ไปเลยนะ เนี่ยครับเราก็แลกเหรียญได้เลยนะครับ หลังจากที่เราแลกเหรียญมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการ มิ้นตัวละครนะครับ บางคนถามว่าอ้าวแล้วก็ มันต้องมิ้นตัวละครมันกี่บาทนะครับ อะไรงี้อ่ะผมบอกงี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีอยู่งบแบบจำกัดนะครับ ตีสัก 5,000 นะครับ ก็ประมาณ 0.03 0.4 BNB นะครับ แต่จะให้พอดีพอดีเลยก็ 0.4 BNB อ่ะประมาณนี้ แต่ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าเอาแบบคุ้มๆนะครับ มีการอัปเกรดเนี่ยซ่อมแซมบ้านนะครับ ที่เรามาถึงตอนแรกเนี่ย ภายในเมืองของเราเนี่ยหมู่บ้านของเราจะแบบเป็นซากเลยนะครับ เหมือนกับว่าโดนโจมตีจนเละนะครับ เราต้องมาฟื้นฟูให้กลับมาดีดังเดิมแบบนี้เลยนะครับ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะครับ แล้วเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะก็คือเราจะต้องทำการซ่อมแซมนะครับ ให้มันกลับดีมาดังเดิมครับ ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วเราจะพาไปซิ่งนะครับ บนแผ่นดินอันงดงามอัสดง <laughs> ก็คือตัว BNB Hero เนี่ยเราสามารถซื้อเสร็จแล้วก็มาทำการ ซื้อฮีโร่มิ้นออกมาได้นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้จะเป็นแนว Oracle นะครับ บางคนเผื่อไม่รู้เนาะ สำหรับฮีโร่ตอนนี้เนี่ยบางคนอาจจะยังมิ้นไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์กำลังปิดอยู่นะครับ เหมือนกับกำลังปรับปรุงอัปเดตอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับเลเวลนะครับ เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถมาปลดล็อกเลเวล เมื่อไหร่ที่ตรงนี้มันถึงนะครับ แปลว่าเราสามารถที่จะปลดล็อกเลเวลในขั้นต่อไปได้นะครับ แต่ว่าเราสังเกตดีๆนะครับว่า ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยเลเวลมันยังไม่ถึงเนาะแต่ผมปลดล็อกไปเลเวล2แล้ว ซึ่งถ้ามันถึงเมื่อไหร่นะครับ มันจะกลายเป็นเลเวล2เลย ส่วนอันนี้เนี่ยผมอ่ะจะเลเวล3แล้วครับ เนื่องจากว่าไปตีบอสไง หลังๆรู้สึกว่าเหมือนเขาปรับความสมดุลมากขึ้น อย่าลืมนะครับว่า level up นะครับ เราจะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเรามีการพัฒนาเลเวลนะครับ ก็คือ damage เนี่ยจะสูงขึ้น ปัจจัยนะครับในการชนะนะครับ ศัตรูที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะอยู่ที่ 1 เลยนะครับ damage 2นะครับคือค่าความเร็ว 3 ก็คือค่าโล่ โล่ดียังไงครับ โล่ดีอย่างหนึ่งครับ เพิ่มอัตราการป้องกันนะครับ เหมือนกับว่า บางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยมันเกี่ยวเหรอ ผมไม่แน่ใจว่า มันมีการใส่มายังระบบในการวัดค่าต่างๆของ status หรือสถานะต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการ ซื้อตัวละครเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสมมติว่าถ้าเรายังมิ้นไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องรออัปเดตก่อนเนาะรอให้เขาอัปเดตเสร็จแล้วน่าจะเปิดมาแล้วก็มีตลาดด้วยนะครับเราสามารถมาซื้อฮีโร่ในตลาดนี้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับแต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ย จะทำการเข้าไปต่อสู้นะเราก็มากดตรงนี้ได้หรือว่าจะไปกดหน้า My Hero ก็ได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับผมแนะนำว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่เราเนี่ยจะได้เปรียบนะครับต้องฟื้นฟูอาณาจักรของเรานะครับให้กลับมาดีดังเดิมเหมือนเราทำตามสัญญาครับขอเวลาอีกไม่นานนะครับแล้วก็มันก็จะสวยงามแบบนี้ครับเพราะว่ามันใช้เวลาประมาณ1วันนะครับในการอัปเกรดซึ่งการอัปเกรดดียังไงครับอัปเกรดตัวเมืองครับจะช่วยทำให้ได้ค่า reward เยอะขึ้นครับควรอัพให้ตันนะครับอัพไปเรื่อยๆให้ตันนะไม่แน่ใจว่าเลเวล4หรือเปล่านะครับเหมือนกับว่าผมเห็นหน้าเว็บอยู่น่าจะเลเวล4นะครับตันนะ ในส่วนของตัวโรงแรมนะครับถ้าเราอัพนะครับมันจะทำให้ลดเปอร์เซ็นต์นะครับในการฟื้น HP เนี่ย ที่มันต้องใช้เวลานานใช่ไหมครับมันก็จะลดให้มันฟื้นเร็วขึ้นนะครับ หมายความว่า HP ในแต่ละครั้งนะครับรู้สึกมันจะ84 HP ต่อ1นาที หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือ1ชั่วโมงเนี่ยแหละครับ น่าจะ1นาทีนะผม1ชั่วโมงมันก็เยอะไปปะเอ้ยนานไปปะใช่ไหม ก็ เดี๋ยวผมลองคำนวณดูนะครับอันนี้คือเห็นจากในกลุ่มนะครับ แต่ก็ลองวัดดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะครับ 1,000 หารด้วย84นะครับเดี๋ยวจะเอา 1,000 หารด้วย84หารด้วย84เท่ากับ11ชั่วโมง ก็ถ้าเราไม่ใช้เลยนะตีเลยประมาณ วันครึ่งแปลว่าวันหนึ่งเนี่ยจะตีได้2รอบนะครับวันหนึ่งตีได้2รอบเต็มๆนะครับถ้าเราปล่อย ให้มันขึ้นแบบนานๆแปลว่าทุกๆ12ชั่วโมงนะครับจะตีได้1ครั้งไอ้จะตีได้เลือดเต็มนะครับ ถ้าเลือดเต็มตีได้กี่ครั้งครับมีอยู่ 1,000 อยู่ที่ว่าเราตีตัวอะไรครับถ้าตีตัวธรรมดาเสีย200ตีได้5ที ถ้าเราตีบอส ตีได้แค่ กี่ที ตีได้แค่2ทีนะครับ2ทีแล้วก็ไปตีลูกน้องอีกทีหนึ่งก็เป็น3นะครับตีทั้งหมด3ทีครับลูกน้องตีได้1ครับแล้วก็ไปตีบอสได้2ถามว่าตีบอสกับตีตัวธรรมดาตีอันไหนดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตามเรื่องบ้านก่อนนะ เรื่องบ้านเนี่ยเราต้องอัพให้ครบเลยนะครับอันนี้เนี่ยจะช่วยบวก XP นะครับทำให้เราเนี่ยอัพเลเวลได้เยอะขึ้นการอัพเลเวลจะทำให้ค่าสถานะของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับตามเลเวล แล้วในส่วนของการฝึกนะครับ มันจะบวกทั้งหมดเลยนะ บวกทั้งdamage 30 บวก30 บวก 30 ทั้ง speed ก็คือเอาง่ายๆอ่ะบวกหมดเลย นะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสบายเห็นไหมครับ แต่ว่าทำไมมันถึงบวก 10 เอ้ยทำไมมันถึงเป็น 40 ล่ะ ก็อัพเลเวลไงครับ เลเวล1เท่ากับบวก 10 แต่ผมไม่แน่ใจว่าเลเวล2มันจะบวกเยอะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูว่าเลเวล3เนี่ยจะบวกเป็นทีละ 20 หรือเปล่านะ มาดูในส่วนของการต่อสู้นะครับ ในส่วนของการต่อสู้เนี่ยจำไว้นะครับว่า อันนี้คือผมคิดมโนเองนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ คือถ้าสมมติว่าเราเป็นสายเวทนะครับ ทำไมเขาถึงจะต้องแยกนะครับ ลองดูว่ามันมีหมวกใช่ไหมครับ เป็นเวทมนต์ thief เป็นอะไรความเร็วอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นพวกนักรบเนี่ยมันก็จะเป็นรูปดาบอะไรอย่างนี้ครับ แต่ละอาชีพเนี่ยทำไมมันถึงมีจุดเด่น แต่ละอาชีพทำไมเขาต้องบอกงั้นครับ เป็นเพราะว่าการที่เราจะเอาไปโจมตีนะครับ ในแต่ละอาชีพเนี่ยมันมีความสำคัญครับ อย่างเช่น ถ้าเราเป็นนักเวทนะครับ เรานึกถึงภาพนะครับ เวลาเราลงดันหรือว่าเราเป็น นักเวทนะครับ นักเวทเนี่ยควรจะโจมตีพวกอะไรครับยิ่งถามว่าโจมตีพวกนักเวทเนี่ยมันก็มีโอกาสชนะถูกไหมแต่ลองนึกดีๆนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ในการชนะของเราเนี่ยที่จะสู้นะครับ นี่ครับเห็นไหมมันจะมีเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ นี่เห็นไหมพอ damage เยอะขึ้นนะครับ การชนะเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะถูกคำนวณให้สูงขึ้นนะครับ มันจะถูกคำนวณให้สูงขึ้น แปลว่าถ้าเลเวลเรายิ่งอัพเยอะนะครับ จะยิ่งมีโอกาสชนะเยอะมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ นักเวทเนี่ยเวลาจะสู้เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าไปสู้พวก thief นะครับ เพราะว่ามันเร็วใช่ไหมเวลาต่อสู้เนี่ยมันอาจจะเสียเปรียบนะครับ ถ้าจะสู้นะครับ เอา thief สู้กับ thief เนี่ยอาจจะสูสีกันนะครับ ก็ 50-50 นะครับ แต่ว่าอันนี้มัน 60%เนาะ มันก็มีโอกาสชนะสูงเหมือนกันครับ อันนี้คืออาจจะเป็นมโนนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ random ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เวลาการโจมตีนะครับ เราก็กดตรงนี้เลยนะครับ fight ปุ๊บ แต่ที่ผมไม่ได้กดให้ดูนะครับ เป็นเพราะว่าเวลาโหลดของผมเนี่ยมันนานมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกดแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวตัดในช่วงที่รอออกไปแล้วกันประมาณ 10 นาที <laughs> นานมาก หลังจากที่รอโหลดนะครับ มานานมากๆเลยประมาณ 10 กว่านาที เกินด้วยมั้งเนี่ย นานมากจะชนะไหมเนี่ย รอนานขนาดนี้บางครั้งก็เซ็งเหมือนกันนะ แต่ปกติแล้วเวลารอนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนหน้านู้นหน้านี้ไปนะครับ ระหว่างรอ ก็อ่ะชนะไปแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็น 186 นะครับ 186ค่าแก๊สนิดเดียวนะครับ ผมแนะนำว่าให้อัพเลเวลเนาะเดี๋ยวผมค่อยมากดแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยว เห็นนานเกินนะครับ รับรองจะโอ้ยนานเกินอ่ะนี่คือ reward ทั้งหมดนะครับที่ ตีมานะครับ สรุปแล้วนะครับ ก็ชนะบอสนะครับไป สองรอบนะครับสองรอบนี่ครับ อันนี้ของเมื่อวาน เห็นไหมครับ สรุปแล้วนะครับผมเล่นมา 2 วันนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ได้เกือบคืนตัว 1 ตัวละครแล้วนะครับ ถามว่าเติมไปทั้งหมดเท่าไหร่ เติมไปทั้งหมดรวมแล้วประมาณ 2.2 BNB นะครับ ก็นั้นก็จะเป็นในส่วนของผลประกอบการนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมา 2 วันนะครับ ถามว่ายังตีได้เรื่อยๆไหม ได้นะครับ แล้วถามว่าเคมได้ไหมครับ เมื่อกี้แอบเหมือน ค้างเคมได้ <laughs> แอบเนียนแอบเนียน กดค้างปุ๊บปุ๊บโอ้โหไม่ทัน <laughs> ก็รอไปนะครับ ประมาณ 48 ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณ 2 วันนะเนาะอันนี้ก็จะครบ 2 วันแล้ว แปลว่าผมเล่นมายังไม่ครบ2วันเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดผมเล่นครบเนี่ย ถ้าผมตีอีกนะ แล้วผมชนะเนี่ย ก็น่าจะเป็น 0.2 แล้วนะครับ น่าจะ cover แล้วแหละ เนี่ย เห็นไหม แต่ว่าทีนี้ผมจะรออีกหน่อยนึงครับ ขี้เกียจแบบ นั่งตีเดียว เดี๋ยวจะไปอัปเกรดด้วย อันนี้นี่ก็น่าจะฟาร์มเลเวลเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บไปตีบอสดีกว่า คือเอาแบบ เอาชัวร์เอาชัวร์ดีกว่าเนาะ แต่ถ้าเอาชัวร์ก็คือตี 200 มันก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้นนะครับ อย่างนี้เห็นไหมเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ได้เยอะมากเนาะ เดี๋ยวเรามาตีตัวไหนดีนะครับ วัดกับตัวนี้ดีกว่า 60% นะครับ มีโอกาสชนะ แต่อันนี้มัน 68% ไง มันก็เลยมีโอกาสชนะสูงนะครับ ก็จัดไปสักทีหนึ่งวะ จัดในนี้ไปดีกว่านี่ อันนี้น่าจะ 60% นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมบวกเนี่ยรอทีโอ้โห 4-5 นาทีนานมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับว่า ในส่วนที่จะต้องรู้ทั้งหมดที่เหลือเนี่ยมีอะไรอีกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ cover ประมาณนี้นะครับ เราจะต้อง up level เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ การ up level เนาะเป็นสิ่งสำคัญเนาะในการที่เราจะฟาร์มนะครับ ให้เลเวลมันอัพเร็วๆนะครับผม ก็ชนะอีกรอบนึงแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับว่า ตัว reward นะครับ มันก็จะได้คือจริงๆอ่ะมันได้เยอะกว่านี้เนาะแต่ว่าเขาลด reward เพื่อให้มันสมดุลมากขึ้นนะครับ เพราะว่า วาฬนะครับ บางคนเนี่ยเวลาซื้อใช่ไหมครับ ปัจจัยนะครับที่ราคามันลงเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับ Oracle เนี่ยถ้าราคายิ่งขึ้นใช่ไหมครับ ของนะยิ่งถูกถูกไหมใครที่ซื้อของไว้ด้านล่างตั้งแต่แรกแล้วมันขึ้นไปเนี่ยราคามันจะได้เหรียญเยอะขึ้นถูกไหมแล้วไปซื้อข้างบนมันก็จะถูกลง แปลว่าวันนี้เนี่ยถ้าวาฬเนี่ยต้องการทุบนะครับ สมมติว่าวาฬได้ของล่างๆนะ แล้วเขาไปซื้อตอนที่มันขึ้นไปอ่ะพอซื้อด้านล่างเสร็จเขาก็ต้องปล่อยให้มันลอยตัวครับ ลอยไปเพื่อไปซื้อถูกนะครับ เพราะมันจะได้เหรียญสมมติว่าเขาซื้อมาแค่ 1B เขาอาจจะได้สัก 3,000 หรือ 2,000 ก็ได้ตอนแรกเลยนะครับ แล้วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอถึง5-6 เหรียญหรือ 8 เหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆเกมเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตมากมายนะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นนะครับ เน้นในการ อัปเกรดนะครับตัวบ้านหรือว่าอัปเกรดฟื้นฟูเมืองนั่นเอง อาณาจักรของเราเนี่ยต้องเฟื่องฟูใช่ไหมเราก็จะสามารถที่จะไปตีเห็นไหมครับพอเราตีได้ตัวที่เลเวลเขาเรียกว่าเหมือนกับเราเติบโตตามเลเวลนะครับเหมือนกับการอัปเกรดนั่นแหละครับ ถ้าเราอัปเกรดเยอะขึ้นใช่ไหมครับ เราก็จะได้ reward เยอะขึ้น และเราก็จะได้รับนะครับเป็น โบนัสนะครับในการโจมตีที่เยอะขึ้นด้วยนะครับ พอเราอัปเกรดไม่ว่าจะเป็นค่าพลังโจมตีต่างๆนะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยมันบวกใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการโจมตีที่เราชนะเนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เทคนิคแล้วก็รูปแบบนะครับของการที่เราจะเล่นเริ่มต้นยังไงนะ ในส่วนของการมิ้นนะครับตัวละครนะครับ เดี๋ยวอาจจะหลังจากที่ ผมนะครับได้ทำคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ลองติดตามในกลุ่มนะครับ หลังจากที่เขาประกาศเดี๋ยวก็มีแจ้งนะครับในกลุ่มเองแหละว่า ตอนนี้เนี่ยเปิดให้ทำการมิ้นตัวละครได้แล้ว ถ้ามิ้นไม่ได้ก็ไปซื้อในตลาดนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหา ส่วนใครอยากได้ตัวละครเพิ่มนะครับ ก็ทำการอัปเกรดนะครับตัว tower ให้เป็นไปตามเลเวลนะครับ สูงสุดที่เลเวล4แปลว่าผมแนะนำว่าให้อัพจนตันนะครับ จะดีที่สุดนะ เตรียมไว้ประมาณ 2 BNB ครับ ดีที่สุดนะครับ หรือ 1 BNB ก็ได้นะ 1 BNB ก็พอนะ แต่ว่าพอดีผมเนี่ยไปซื้อตอนมันติดดอยอะ เอาง่ายๆเลยแอดแมวติดดอยอะครับ สายซิ่งอะต้นน้ำก็อย่างเงี้ยแหละนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย